กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kawtom Channel กันนะครับผมนะฮะวันนี้เราอยู่กับเกม Deltaforce Mobile กันนะครับซึ่งทุกคนก็น่าจะได้เห็นแล้วครับว่าตอนนี้ผมได้ หน่วย Recon นะครับก็ Recon นะครับเห็นปกคลิปแล้วใช่ไหมนะครับ3เรื่องที่ถ้าคุณรู้คุณจะเล่นหน่วย Recon ได้อย่างเก่งมากขึ้น ถ้าใครรู้เนี่ยผมเชื่อเลยว่าเล่นหน่วย Recon เก่งขึ้นแน่นอนนะ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ครับมันจะเป็นเรื่องอะไรบ้างหรือว่ามือใหม่บางคนยังไม่รู้นะครับเอาเรื่องที่1กันก่อนแล้วกันนะครับเรื่องที่1เนี่ยผมแนะนำเลยครับว่าหน่วย Recon เนี่ย setting เดิมหรือว่าการตั้งค่าเดิมของเขาเนี่ยมันเป็นหน่วยที่เขาตั้งค่ามาคือให้เหมาะกับการเล่น snipe อยู่แล้วนะครับก็คือพวกปืนไอ้พวกนี้ครับ marksman snipe หรือว่าปืนพวก SR snipe นัดเดียวนะครับซึ่งมันมีความเหมาะของมันอยู่แล้วเพราะว่าหน่วยนี้มันเหมาะกับการสอดแนมและก็การหาข้อมูลจากระยะไกลนะครับมันมีประโยชน์มากนะครับแน่นอนแนะนำเลยครับว่ามันมีประโยชน์มากแต่หน่วยนี้นะครับสำหรับใครหลายๆคนที่ไม่ได้เก่ง snipe หรือว่าไม่ได้ถนัด snipe นะครับผมเนี่ยไม่ได้ถนัด snipe นะครับเพราะนั้นมันจะมี setting ใหม่ก็คือเราจะสามารถใช้ปืนหมวดหมู่อื่นก็ได้นะครับบางทีเราอยากเล่นเป็นหน่วย Recon สายบู๊นะครับเราไม่อยากซุ่มอยู่ข้างหลังนะครับก็เล่นได้ไหมครับเล่นได้ครับไม่ว่าจะเป็นปืน shotgun ที่ทางเกมเขาแนะนำมาหรือว่าจะเป็นพวก SMG ก็คือพวกนี้นะครับหรือว่าจะเป็นพวกปืนAssault Rifle ก็คือพวกประเภทพวกนี้ครับนี่คือปืนที่หน่วย Recon สามารถใช้ได้ครับก็จะเป็นปืนประเภทพวกนี้เป็นหลักนะครับอันนี้คือในส่วนของหน่วย Recon นะครับที่สามารถใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นหน่วย Recon นะครับ จะสามารถใช้ในส่วนของปืนกลทั่วไปได้นะครับแต่ต้องเป็นเอาไว้เล่นบุกนะครับถามว่าเล่นบุกเนี่ยเล่นได้เหรอพี่เล่นได้ด้วยเหรอครับมันไม่เหมาะสมไม่ใช่ครับมันเอาไว้ snipe เฉยๆมันไม่ดีกว่าครับมันได้นะครับสรุปคือมันเล่นได้นะครับแต่มันเล่นได้เพราะสาเหตุอะไรมันจะไปโยงกับสาเหตุที่3นะครับโยงไปสาเหตุที่3นะครับเดี๋ยวจะพยายามไล่เป็นทีละ step ทีละ step นะครับเพื่อความที่คุณผู้ชมจะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับเรื่องที่2นะครับเรื่องที่2ก็คือ skill นะครับพยายามทำความเข้าใจกับตัว skill ของตัว Recon หน่อยนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นตัวลูน่านะครับตัวลูน่าเนี่ย skill ของเขาเนี่ยจะมีการ skill ยิงธนูเพื่อสอดแนมศัตรูจะได้เห็นเนี่ยครับเห็นเป็นตัวสีแดงเหมือนโปรเลยนะครับก็คือสแกนก็คือจะเห็นหมดเลยว่าศัตรูมีประมาณกี่ตัวศัตรูอยู่จุดไหนบ้างทำให้พวกหน่วยต่างๆหรือว่าพวกหน่วย Assault หรือว่าพวกหน่วยแบบพวก Engineer เนี่ยพอเราได้ข้อมูลพอเราให้ข้อมูลเข้าไปเขาจะได้ยิงเขาจะได้กวาดล้างได้นะครับเพราะนั้นพยายามใช้ skill ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับใช้คำว่าให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับไม่ว่าจะกิน skill สแกน skill ไฟช็อตหรือว่าการปาระเบิดทั่วไปนะครับแนะนำว่าให้ใช้ skill นะครับถ้ามีแล้วก็ให้ใช้ถ้ามีแล้วก็ให้ใช้แต่ส่วนใหญ่มันจะมีตอนที่เราเกิดใหม่นะครับหรือว่าตอนที่เราไปเอาพวก supply นะครับเอาพวก supply ที่เป็นกองเอากระสุนในพวกนี้มันก็สามารถเอาได้นะครับแนะนำว่าให้ใช้ skill บ่อยๆนะครับใช้ skill ให้เกิดประโยชน์ที่สุดเพราะว่าเชื่อเลยครับหน่วยไอ Recon เนี่ยเราไม่ได้เล่นคนเดียวครับมันแบ่งเป็น4คน4คนต่อ1ทีม4คนต่อ1ทีมเราก็ให้เพื่อนช่วยกันยิงช่วยกันยิงช่วยกันยิงทีละนิดทีละนิดทีละนิดมันก็ทำให้เกิดประโยชน์ได้แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเห็นก็คนเขายิงกันไงยิง snipe จับ snipe ยิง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 อย่างเดียวเพราะฉะนั้นแนะนำว่าพยายามใช้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับเรื่องที่2นะครับเรื่องการใช้ skill นะครับต่อไปเรื่องที่3ครับเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะครับร้อนมากเลยครับร้อนมาหลายวันแล้วครับตั้งแต่เกมเปิดเนี่ยร้อนมาตลอดนะครับนั่นก็คือนี่ครับคุณผู้ชมนี่ครับจุดเกิด หน่วย Recon จะเป็นหน่วยเดียวนะครับคุณผู้ชมครับหน่วยเดียวผมใช้คำว่าหน่วยเดียวที่มีจุดตายเกิดเป็นหน่วยเดียวนะครับที่มีตายเกิดก็คือไม่ใช่ตายเกิดโทษทีสามารถสร้างจุดเกิดจุดใหม่ได้
ไม่น่าเชื่อ
ก็คือไอตัวนี้ครับนี่ครับ respawn beacon respawn beacon นะครับสามารถเอาตัวเนี้ยไปวางเพื่อจะเอาอะไรครับเพื่อจะสามารถให้เพื่อนไปเกิดตรงนั้นได้บางทีเนี่ยการเกิดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปเกิดที่ฐานนะครับอาจจะไม่ต้องเกิดที่ตัว B1 B2 อาจจะเป็น A1 หรือว่าที่จุดเริ่มต้นของการเกิดเนี่ยบางทีมันไกลเกินเวลาเราจะบุกเนี่ยมันบุกช้าแล้วมันบุกนานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยครับว่าใครเล่น Recon นะ
มึงวางไอ้นี้บ่อยๆ วางบ่อยๆนะ cooldown มา มึงวางนะครับ เพื่อที่เพื่อนจะได้เล่นง่ายๆ เพื่อนจะได้ไปเกิดง่ายๆ บางตานะ บางเกมที่ผมเจอนะ
ไม่วางเลยทั้งเกมก็มี
มีนะครับ มันมีไอ้พวกไม่วางทั้งเกมอ่ะมันมี มัวแต่ยิง snipe อยู่ข้างบนเขาไม่คิดจะลงมาวางไอ้เรียบร้อยแท้นี่ว่าจะมาวางเพื่อให้เพื่อนเกิดใหม่เพื่อนเกิดใหม่มาจะได้บุกต่อบุกต่อบุกต่อไม่ครับไม่ไปวางเลย ปล่อยเน่าอย่างนั้นแหละครับผู้ชมครับ
อืม ใจเย็น
เนี่ยพยายามผมจะย้ำพวกเล่น Recon มาจำว่าพยายามวางไอ้นี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับคุณผู้ชมวางบ่อยๆเพื่อจะได้เกิดได้นะครับไปวางก่อนแล้วมาซุ่ม snipe ก็ค่อยว่าแต่แนะนำนะครับการวางนะครับแนะนำว่าให้วางในจุดที่อับสายตาคนแนะนำว่าให้วางในจุดที่มันอับๆหรือว่าที่มันไกลจากจุดเกิดหน่อยเพราะว่าถ้าไปวางใกล้จุดเกิดเนี่ยมันวางทำไมนะครับวางเพื่อนะครับแนะนำว่าให้ไปวางในจุดที่มันใกล้กับ ฐานที่เราจะไปยึดอย่างเช่นใกล้กับตัว B1 ใกล้กับตัว B2 A1 C1 C2 อะไรเนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะไปยึดที่ไหนและก็ต้องเป็นจุดที่ศัตรูไม่เห็นจุดอับสายตาคนนะครับแนะนำว่าหรือว่าจุดยุทธศาสตร์ที่สามารถเราเนี่ยเกิดใหม่แล้วไปบุกได้นะครับแนะนำนะครับสำหรับคนที่เล่น Recon นะครับว่าให้วางบ่อยๆนะครับและนี่คือ3เรื่องที่คุณผู้ชมจะต้องรู้ถ้าอยากเล่น Recon เก่งขึ้นนะครับผมนะประมาณนี้นะกันนะครับสำหรับคลิปประมาณนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับหากข้อมูลตกหล่นผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับนี้ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็สวัสดีครับผมหวังว่าคงเล่นเกมได้อย่างสนุกสนานนะครับ